ในที่สุดก็ได้ review เจ้าจิกาโลเอ้ย Figaro สักที กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoner Cast นะครับสำหรับเทปนี้เองนะฮะเจ้าโจ๊กแสงหรือเจ้า Figaro นั่นเองผมก็ปั้นมาเพื่อจะ review เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Figaro เองนะเป็น monster สาย HP นะครับมาดูที่เลเวล 40 กันนะครับ HP จะอยู่ที่ 11,700 นะครับ ก็ถือว่าหนักมากทีเดียว Attack Def Speed เพราะน่าจะบ้านๆนะครับผม ส่วนสำหรับเจ้า Figaro เนี่ยมันจะมี skill ที่น่าสนใจยังไงมาดูกันนะครับ skill ท่าที่1นะครับ Flying Card นะครับปาไพ่ไปนะครับ ก็ทำให้ศัตรูติด buff ไม้กางเขนโอกาส 70% โอกาสติดไม้กางเขน2 turn นะครับเยอะทีเดียว ถ้าอัพเต็มแล้วก็คือจะเพิ่มเข้าไปจาก 30% ใน 70%นี้นะครับ ท่าที่2นะครับ Surprise Block นะครับ อันนี้เป็นท่าที่เอาไว้โจมตีหมู่ทั้งหมดนะฮะ โดยการโจมตีของเจ้าตัว Surprise Block แต่ละอันเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะสุ่มติดสถานะนะครับ ก็คืออาจจะติด stun ติด glancing hit นะครับก็คือตีวืดนั่นเองนะครับ หรือว่าจะติด buff slow ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะสุ่มๆกันนะครับ โดยท่านี้ก็คือพออัพเต็มแล้วนะครับ ก็จะลบ cooldown ลง1 turn จาก4เหลือ3 turn นะครับผม ส่วนท่าสุดท้ายครับ Camouflage นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของมันเลยนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่ทำให้คนหัวร้อนและก็กวนประสาทมากๆนะฮะ ก็คือ มันจะ cancel damage ของท่าที่ยิงเข้ามานะครับ อย่างเช่นสมมติอิฟริตน้ำยิงเข้ามาตุ้มหนึ่งครั้งนะครับ ก็มีโอกาส 25%ที่มันจะหลบในการทำ damage ได้นะฮะ แต่ว่าเอฟเฟกก็ยังจะติดอยู่นะครับผม และนอกจากนั้นเนี่ยท่านี้เนี่ยเวลาที่เจ้าโจ๊กแสงเนี่ยโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่า 1 หรือท่า2เนี่ยก็จะมีโอกาสในการลบ buff ออกจากศัตรูด้วย 1 อันนะครับ ก็มีประโยชน์มากทีเดียว โดย combo กับท่านี้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราอย่างเช่นเราใช้ Surprise Block นะครับ แล้วฝั่งศัตรูเนี่ยสมมติว่ามี arc ไฟนะฮะใช้ท่าเติม buff ปีกให้ทุกตัวนะครับ ก็มีโอกาสที่เจ้าตัว Surprise Block เนี่ยมันจะลบ buff ปีกออกจากตัวศัตรูได้ด้วยนะครับทุกตัวเลยนะฮะ เอาละสำหรับ Leader Skill เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่ม Resist ใน dungeon เป็นการเพิ่ม Res แล้วก็เพิ่ม Res ใน dungeon อีกต่างหากนะครับ <laughs> น่าเศร้าไม่มีซะดีกว่านะเอาไปเพิ่ม stat แทนก็ยังดีนะครับ หลังจาก Awaken แล้วนะครับ ก็จะได้ skill ท่า3นะครับ Camouflage นะครับผมแล้วก็จะรอแบบนี้เลยนะฮะใส่เสื้อสูทสีขาวเลยนะฮะ สำหรับ rune ที่ผมแนะนำนะครับ rune เนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Stun กับ Revenge นะครับซึ่งทำให้การโจมตีแต่ละครั้งของเจ้าตัวโจ๊กแสงเนี่ยสามารถที่จะทำให้ศัตรูติด stun ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าท่า2มันเป็นท่าตีหมู่ใช่ไหมท่า1ก็เป็นท่าตีเป้าเดียวก็มีโอกาสทำให้ติด stun ได้เช่นกันนะครับ นอกจากจะลบ buff แล้วทำให้ติด stun ได้เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากทีเดียวนะครับ และ rune คู่ของมันนะครับก็คือจะเป็น Revenge นะครับก็คือ counter นั่นเองนะครับผมโต้กลับนั่นแหละนะฮะซึ่งถ้ามีโต้กลับแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่เวลาที่เจ้าตัวโจ๊กแสงเนี่ยมาโดนตีมันก็ปาไพ่สวนกลับไปใช่ไหมครับก็มีโอกาสให้ติด stun ได้ด้วย ลบ buff ได้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาดู rune ที่ผมใช้กันนะครับ rune ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น2 4 6นะครับ เป็น speed นะครับattack เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ที่ผมแนะนำจริงๆอ่ะผมอยากให้เป็นspeed HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์2ช่องนะครับ เพื่อทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับผม rune ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ช่องที่1นะครับ ช่องที่2นะเป็น speed นะฮะ Attack Def HP นะครับ อันที่3นะครับอันนี้ก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์มี speed ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ อันที่4นะครับ Attack เปอร์เซ็นต์แต่จริงๆ อันนี้ผมอยากเปลี่ยนเป็น HP เปอร์เซ็นต์มากเลยนะครับผม ช่องที่5นะครับ นี่ก็ HP 38%เลยหนักหน่วงทีเดียวเชียวนะครับ rune นี้ก็สวยทีเดียวผมชอบมากเลยนะฮะ อันที่6นะครับเป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ มันบวก Attack เปอร์เซ็นต์25%ก็เลยยัดเข้าไปนะฮะ มาดู stat รวมกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดช่องที่4เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น HP เปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณสักบวก 25K นะครับ เลือดก็จะน่าจะประมาณสัก 36,000 37,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ตายยากพอสมควรนะครับผม แต่อันนี้มันมา Attack แล้วก็ตามนี้นะฮะสำหรับการใช้งานโจ๊กแสงเนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำนะครับให้ไปใช้กับ arena ซะมากกว่านะครับ ใช้ฟาร์มไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ มาลองกับของจริงกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ใกล้ตัดรอบแล้วด้วยผมเสียวไส้มากเลยนะฮะเอาไอ้เจ้าเนี่ยอาร์คเนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็ทีมผมใช้อะไรบ้าง เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหนึ่งนะครับ เอาอันนี้เป็นพัดลมนะฮะเอาไว้ก่อกวนนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะใช้เป็นโจ๊กแสงนะครับ นี่เลยหัว จัดไปนะครับ จะสร้างความรำคาญได้ขนาดไหนเดี๋ยวลองมาดูกันดูนะฮะ ปึ๊บ มาเริ่มมา buff ก่อนนะครับ buff ก่อนได้เปรียบฝั่งศัตรูนี่นะครับ ใช้ buff ปีกแล้วนะฮะอยากให้โฟกัสที่เจ้าตัว โจ๊กแสงนะฮะดูให้ดีนะครับ ใช้ท่า2ก่อนนะฮะ Surprise Box นะฮะปึ๊บ โป๊ะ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 เห็นไหมลบได้ต้องหลายตัวนะครับลบได้3ตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่โอกาสมันไม่ 100% นะครับผม แต่ก็ถือว่า work มากทีเดียวนะครับ ปังเอาละ เดี๋ยวค่อยๆละเลียดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ มาดูความน่ารำคาญของโจ๊กแสงกันนะครับปึ๊บนี่สังเกตได้ว่าทางขวาสุดนั้นติด camouflage นะครับถ้า passive นั่นเองนะฮะแต่ว่าเอฟเฟกต์จะยังอยู่นะครับ แต่ก็คือไม่ได้รับ damage เลยนะครับผม ที่อยากลบอะไรสมมติว่าอยากลบโพไซดอนลมปักเข้าไปนี่นะครับ ลบได้นะฮะ จิ้มจึกเข้าไปเรื่อยๆนะฮะตาแพนด้าก็ ใกล้จะสบายแล้วนะฮะแพนด้าก็โป๊ะเข้าไป Reckless Assault ปั้งเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นตัวก่อกวนแล้วก็ลบ buff ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ทำหน้าที่แทนกันได้นะฮะเผื่อใครที่ต้องการตัวลบ buff นะฮะก็ใช้เจ้าโจ๊กแสงเนี่ยได้เพราะว่ามันลบ buff ได้ในทุก skill ของมันเลยนะครับโป๊ะ นี่จะสังเกตได้ว่ามันติด res มันก็จะมี res ด้วยนะครับ คือถ้าลบ buff เนี่ยผม เข้าใจว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ res ด้วยนะ แต่ว่ามันก็ติดไม่ยากนะครับ คือมันไม่การันตี 100% ว่ามันจะลบได้นะฮะ ตัวที่น่ารำคาญต่อไป คือเจ้านี่เลยนะฮะโพไซดอนลมนะครับ หนึ่งสองสามอ้าวเฮ้ยตีวืดหมดเลยเว้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่านะครับ เอาละปุ๊บ ก่อกวนนี่ยึดดาบหมดเลยนะฮะ ถือเป็นตัวที่น่ารำคาญมากทีเดียวนะฮะ1 2 3ก่อแตกแล้วคราวนี้ก็เสร็จเรานะฮะโป๊ะ ป้าปึ๊กเข้าไป 4,000 นี่ก็ไม่ขี้เหร่นะใช้ได้นะครับ เติมบับดาบเข้าไปนิดนึง กวาด1 2 3นะครับ ฟิกาโลปาไพ่นะฮะนี่ท่าจิกาโลนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับท่า passive Camouflage เนี่ยไอที่เอาไว้หลบ damage เนี่ยผมว่าก็ อย่าไปคาดหวังกับมันมากนะฮะก็พอใช้ได้นะฮะ rate มันอาจจะสูงกว่า YO ก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตี 100% นะครับก็อย่าไปคาดหวังมากแต่ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเจนคือท่าที่เอาไว้ลบ buff เนี่ยแหละนะครับอ้าวนางพัดลมไปเสียแล้วนะฮะ ไม่เป็นไร ใช้ท่า2ก็ได้ครับปิ้วๆนี่ ด้วยความที่มันเป็นท่าแสงด้วยนะครับการที่มันเป็นท่าแสงในข้อดีของมันที่ชัดเจนมากอย่างหนึ่งเลยก็คือ มันไม่มีการแพ้ธาตุไหนนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสการตีวืดมันไม่มีนะฮะ โอ้วานนามก็ยังคงซื่อสัตย์กับเราเหมือนเดิมเห็นไหมครับเมื่อกี้ปาไปก็ลบ buff ไม่ได้นะฮะก็คือมีโอกาสในการลบเท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าก็คือว่าใช้ท่าที่2ไปเนี่ยโอกาสลบก็ลบได้หลายตัวแหละนะฮะใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ฟืบชนะแล้วนะครับ ไหนมาลองใน RTA ดีกว่านะครับใน RTA เองก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เหมาะจะใช้ เจ้าตัวโจ๊กแสงมากเช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันซิว่าจะหัวร้อนไหมนะฮะ RTA ลุย พอตบอยนะฮะ มาเดี๋ยวเอาอย่างนี้ไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมเอาตัวที่ผมแบบเพิ่งปั้นมาใหม่ๆเลยไปลุยเลยนะฮะ เอาอันนี้เน้นฮานะฮะเน้นฮากับสนุกนะครับ อะไรอีกดีนะ ตัวที่ปั้นมาใหม่ๆใช่ป่ะ เอาทีมขาวเลยแล้วกันนะลองดูนะครับทีมสีขาวนะครับโอ้โหเขาเอาโจ๊กมืดมาซัดเราด้วยนะฮะ ไหนมีตัวอะไรสีขาวอีกนะฮะอันนี้ผมเน้นเป็นทีมสีขาวเลยนะฮะ หล่อเลยทีเดียวใส่เสื้อสูทสีขาวไปลุยนะครับ แล้วตัวอะไรอีกดีนะ ตัวสีขาวจะหมดแล้วยังเนี่ย ทีมไวท์ไนท์นะอัศวินสีขาวขาวมาทั้งทีมไปเลยนะฮะมาดูเลยนี่ จัดขาวทั้งทีมนะครับ เอาวันนี้ออกดีไหมเนี่ย ตัวที่อันตรายคือโจ๊กมืดใช่ไหม ฝั่งนู้นที่ทำ damage ได้โอ้โหไม่ขี้เหร่นะถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ โจ๊กมืดวางระเบิดเนี่ยทีมผมก็จะไม่มีตัวรักษานะมีแค่อนุบิดแสงตัวเดียวนะครับ อ่ะแต่มันน่ารำคาญสุดนั่นแหละโอ้โห เอาเดสแสงผมออกเลยนะฮะ เสียใจจังนะครับเอาอะไรดี ไม่มี leader ด้วยว้า <laughs> ลุยมันให้อย่างนี้แหละนะครับทีมเสื้อสูทสีขาวนะครับ white suit นะฮะ ก็ไม่รู้จะชนะไหมนะ <laughs> แต่ลองดูนะครับเอาให้แค่ให้เห็นไฮไลท์ของการใช้โจ๊กแสงก็พอนะครับ มาฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะครับ โอเลโน turn นะดูว่าเขาจะแปะตัวไหนนะนี่เขาแปะฟินิกน้ำนะครับ ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวผมลบ buff ก่อนแล้วกันนะฮะ ลบ buff ตัวไหนก่อนดีอีฟิตน้ำก่อนโอ้ไม่ติดด้วยนะครับอีนุแสงผม สายตาไม่ค่อยดีนะฮะ อย่างนี้สงสัยว่าต้องกินวีต้าแล้วไปนอนนะครับ โป๊ะ เกาะแตกกันไปนะครับไหนขอลบ buff หน่อยสิ ปาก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 นี่ติดทั้ง slow นะครับแล้วก็ stun ไป2ตัวนะฮะฝั่งนู้นก็งงเลยทีเดียวเอ้ยทำไมติด stun 2ตัววะ1 2 3นะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปโป๊ะนี่เพลินๆนะฮะ ยิงฮาโดเคนมาเลย1 2 3อีนุแสงที่ผมเอาไว้ลงหอนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ผมเอาไว้ลงหออย่างเดียวนะฮะเอาตายซะละ ว้าชุบ ชุบก่อนนะครับฟึบกลับมา สร้างความรำคาญได้ดีทีเดียวนะครับ เขาก็เริ่มคิดว่าเอ้ยสงสัยว่าต้องจัดการกับไอ้เจ้าฟรีแสงแล้วมันน่ารำคาญมากนะครับ โอ้โหติด decrease speed attack bar หมดเลย ว่าจะตายเอาอะเร่งเกียร์กลับขึ้นมาได้นะครับ ลบ buff ก่อนละกันนี่ไม่ติดนะฮะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นมาทำความสะอาดทุกคนก่อนนะครับ ทำความสะอาดทุกคนจิ้มมา ตอนนี้ ฟินิกน้ำต้องท่า2แล้วฮะแช่แข็งนะครับจังหวะนี้ต้องใช้จริงๆนะครับโพ ผมไปจิ้มใครต่อดีเนี่ยไปจิ้มฟินิกน้ำต่อนะครับปึ๊บควรเพราะว่าฟินิกน้ำเนี่ย base HP มันน้อยนะฮะ ก็เลยต้องซัดมันก่อนนะ อ้าวติดอย่างนี้ก็สนุกสิ ก่อแตกไหมก่อแตกนะครับได้อยู่ ควรสักทีนึงนะครับเป็นการทำให้ท่า passive ของอีฟิตน้ำติดมานะครับ โพ EX ด้วยโอ้โห1 2 3นะครับแต่ว่าพรีแสงผมก็หนาพอสมควรเลยล่ะ โชะสับเข้าไปนะครับแต่ไม่ตายนะ <laughs> ยังคงหนาอยู่โอ้ EX อีกโอ้โหเพลินเลยนะฮะ สนุกไหมเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยขอเล่นบ้างสินะครับโป๊ะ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 นี่เราก็เก็บไอ้เจ้าอิฟริตนาวเขาได้แล้วนะฮะขว้างหอกต่อเข้าไปนะครับ จังหวะนี้ก็คือว่าเจ้าตัววาไฟมันก็ ทางเลือกในการดำเนินชีวิตมันก็ไม่ค่อยเยอะแล้วล่ะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปชุบเพื่อนมันตัวใดตัวหนึ่งกลับขึ้นมานะครับ งั้นขออีกตัวแล้วกันนะครับปึ๊บ1 2 3ประมาณนี้นะครับ ควรโชะเข้าไป ทีมเสื้อสูทขาวเอ้ยลิ้นพันกันนะฮะ ได้ EX ด้วยนะฮะ โพเข้าไปเอ๊ะ camouflage นะฮะเขางงเกิดอะไรขึ้นวะนี่ครับโอ้โหสาเหตุของความหัวร้อนนะฮะมาจากท่านี้เลยนะฮะ camouflage ล้วนๆเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละนะมันคือความสนุกนะฮะอ้าวฟันอีกแล้วเห็นไหมเขาเลิกฟันแล้วนะฮะตอนนี้แบบโหไม่อยากยุ่งกับมันแล้วไอ้โจ๊กแสงนี่มันน่ารำคาญจริงๆนะครับ ยังกระติด 100% ยังไงอย่างนั้นเลยนะ งั้นเดี๋ยวเอาพี่แสงกลับมาก่อนนะครับฟึบเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของฝั่งศัตรูได้อย่างดีทีเดียวนะฮะ ควรชึกเข้าไปนะครับ อ้าวยอมแพ้ไปเลยนะฮะนี่แหละนะฮะโจ๊กแสงของเรานะครับเอาไว้ใช้สำหรับ arena ได้กวนประสาทมากทีเดียวเชียวนะฮะคนเล่นก็สะใจเองด้วยนะครับโอ้โหมันทำได้เว้ย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่วนประโยชน์ใน dungeon นะครับก็ใช้ใน golem ก็พอได้นะมังกรก็พอได้เพราะว่า2ตัวนี้มันมี buff ใช่ป่ะเราก็ต้องเอาไอ้เจ้าตัวที่มันมีคุณสมบัติในการลบ buff เนี่ยใส่เข้าไปก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ golem เนี่ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกนะฮะเพราะว่า มันเหมือนกับว่าผมเล่น speed อะจบก็จบเร็วๆนะฮะ เนี่ยแต่อันนี้ต้องการเอามาให้ดูเฉยว่าเอ้ยมันเอาไว้ลบ buff ได้นะฮะก็พอใช้ได้แหละแต่ก็มีตัวอื่นที่เร็วเร็วเร็วกว่านี้ก็ใช้เถอะนะครับมันไม่ใช่ตัวที่ ทำงานได้ดีมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวจำกัดจริงๆอย่างเงี้ยต้องใช้โจ๊กแสงก็พอได้นะถือว่าพอได้ โพปุ๋ยอ้าวแข็งเลยนะฮะ ต้องอย่าลืมว่า camouflage เนี่ยเอฟเฟกยังติดอยู่นะก็คือโดนเอฟเฟกต์ stun ก็ยังติดอยู่แต่แค่ลบ damage ออกไปนะฮะ แต่มีช็อตหนึ่งที่ผมแบบสะใจมากนะคือแบบโจ๊กแสงใกล้ตายแล้วนะฮะเกาะแตกเลือดแบบโอ้โหเหลือขีดเดียวละนะฮะโดนอิฟริตน้ำยิงโป้งเข้ามาติด camouflage นี่ผมก็หัวเราะเลยหัวเราะล่าเลยนะฮะตอนนั้น real time arena ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นตัวที่แบบทำให้เกิดความหัวร้อนได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่น YO ก็เล่นได้เหมือนกันแต่ผมว่าผมไม่ค่อยแนะนำ YO เท่าไหร่เพราะว่ากว่ามันจะรีกลับมาใช้ท่า2ได้เนี่ยมันใช้เวลานานนะฮะหมดเลยเว้ย <laughs> โดนเทกระจาดนะครับอันนี้คือตัวอย่างของ camouflage ที่ไม่ติดนะฮะเหลือตัวเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน Guild War ไม่มีตัวอย่างเนาะ Guild War เองมันก็ใช้กันบ้านก็พอได้แหละนะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันเปลืองช่องนะฮะเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะเอาไปทำ RTA Arena จะสนุกกว่านี้นะครับ นี่แหละนะครับ เจ้าโจ๊กแสงนะครับผมมีตัวอย่างทั้งใน RTA และ Arena เป็นหลักเลยนะครับ นิดนึงละกันนะครับ อันนี้คือของผมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูของที่ 1 global กันนะครับไซทาโน่นะครับ ดูของเขานะ นี่โจ๊กแสงนะฮะเขาใช้แบบเป็น ของเขาเนี่ยผมจำได้ว่ามันแบบปีกแสงโผล่ออกมาเลยนะฮะ เลือดมันประมาณสักโอ้โห40,000 speed บวก139นี่มันบ้าบอมากเลยนะฮะ แต่ว่าเขาใช้เป็น stun กับเนเมซิสนะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเค นี่แหละครับ Figaro หรือโจ๊กแสงนะฮะ ตัวที่ทำให้หัวร้อนและน่ารำคาญมากใน Arena และ Guild War ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe to Noob นะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ